โอเค สวัสดีครับผมนายเป็นเกมที่ชื่อว่า Talesrunner นะผมครั้งนี้เรามาเป็นสุ่มกาชาอีกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นกิจกรรมของเขานะผมโอ้โหนม ช่างมัน โอเค มาดูก่อนว่ามีอะไรที่เราจะเปิดกันบ้างผมจะเปิดของหลายอย่างมากๆเลยนะผม เพราะว่าผมอยากได้ของหลายๆชิ้น เริ่มแรกเลย กล่องทองแดงนะผม สุ่มไอเทมที่เป็นถาวรนะผม C ระดับ C ถึง B 1 ครั้งเนี่ยตา 100% นะผม กดครับ รองเท้าแต่งงานชาย ก็ดีเหมือนกันรองเท้าแต่งงาน หน้าตามก็จะประมาณนี้ ใส่เล่นได้วันนี้เป็นอวตารไข่นกฟินิกซ์ทองคำเปิดเป็นบอลลูนเหลืองโอ้โหโคตรไร้ค่าเลย ขอดีๆหน่อยลูก อึ๊บ เปฟ้า1วัน โอ้โคตรเก่า กล่องเพชร อันนี้อยากเปิดมากแต่อันนี้คือกล่องรางวัลแรนี่ไม่ต้องเปิดหรอกมันเหมือนเดิมครับเหรียญเก่าเวลาอะไรพวกนี้ว่ากันไปธรรมดา กล่องเพชรเอ้ยนี่ชิ้นส่วนตัวประจำเดือน กล่องเพชร กล่องที่สามารถรับไอเทมระดับ A ถึง S ได้1ชิ้นนะผมเป็นไอเทมระดับโคตรสูงสุดแล้วครับมาครับนานๆจะมีกล่องนี้ได้ทีนะผมฮึบ ถุงมือสโนเบลครับผม จากเซตเจ้าหญิงหิมะนะครับโคตรเยอะ เจ้าหญิงหิมะแล้วบวกอย่างเยอะ ใส่เล่นนี่คือคุ้มเลยเนี่ย ป๊าด ที่สำคัญคือ โอ้โห ที่สำคัญคือแม่งหน้าตาไปแลมมาก อ่ะอันนี้ดีกว่าต่อไปนะผมโตรุ่นประจำเดือน2 เดือนนี้จะเป็นเซตสาวน้อยผู้ใส่ซื่อนะผมแต่ปัญหาคือไอ้ตัวนี้มันตัวผู้นะฮะ อยากได้ไหมถามก่อนว่าอยากได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลยว่ะเพราะมันเป็นของมันไม่ของประดับอะแต่ผมมีของประดับเยอะแล้วนะ แล้วปัญหาคือ วันที่25กรกฎาคมตอนนี้เพิ่ง30มิถุนาอีก20กว่าวันใช่ไหม ปะสุ่ม5ครั้ง ขอดับ S หน่อยครับ อีกรอบนึง มี45เหรียญนะผมกดได้หลายครั้งเหมือนกัน ไม่ออกว่ะ ฮึบ โอ้โคตรเกลือ กล่องผมของชาวก็ยังดีแต่พวกเหลือนี่เกลือมาก โอ้ไม่อยากกดต่อเลยอะ โอ้ แต่ไหนๆก็มาแล้วครับเอาให้สุดครับ ได้ของผมของชาวมา2อัน เกลือมากอ่ะ เหลือ6อันละ ออก ไม่ออกว่ะ ฮึบ จนได้ไม่ออกเลย เฮ้ย สุ่มจับครั้งสุดท้ายครับ1เรียบร้อยบัตร VIP 1อัน ด้วยความเกลือสุดพลังนี้นะฮะ โอ้ยไหนชุดอ่ะ ไม่ได้เลยครับโคตรเศร้า เฮ้ย โอเค ก็ได้ตามที่เห็นมากล่องชาว2อัน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นลูกอมในการเวลาหินลดเวลารองเท้าหนาวเหน็บ นมปลอดสารพิษ ปุ๋ยพืชรองเท้าแข็งแกร่ง เพิ่ม XP ไม่คุ้มเลยอ่ะ กล่องผมชาวนี่คือเปิดมาก็ได้พวกทรงผม แล้วก็เป็น essence บำรุงผมเพื่อแปลงเป็นถาวรอะไรประมาณนี้ฮะ ส่วนอันนี้ ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ของดีอะไรอยู่แล้ว เปิดไปเถอะ โอ้ เฮ้ย หมวกกระต่าย ใส่ไปทำไมวะนะ ไปไหนแล้ว กล่องบัฟทั่วไป เปิด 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 มันก็ได้เป็นของธรรมดาครับ อันนี้คือแบบไม่หวังว่าจะได้อะไรอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่ไอเทมที่ทำให้เราได้ของดีขนาดนั้น หมดจังวะ หมดละ เฮ้ย โอเค ก็ได้อะไรที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เหมือนกันนะผม อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเราพักกันก่อนละกันผมเดี๋ยวครั้งหน้าติดตามชมกันใหม่ผมนายปริศอยู่เกมที่ชื่อว่าTalesrunner นะผมซึ่งนานๆทีจะมาทำเพราะว่าผมอยากจะทำเป็นคลิปอะไรอย่างงี้ให้มันดูดีให้มันแบบที่เรียกว่าอะไรอัดคลิปเป็นวิดีโอไม่ใช่แบบอัดวิดีโอเล่นนะครับเป็นแบบพวกเปิดกาชาครับติดตามต่อ part หน้าผมนายปริศอยู่เกมที่ว่า Talesrunner ผมจะไปครับผมบ๊ายบายครับ ครั้งนี้แม่งก็เกลืออย่างที่เห็นนะผม แล้วก็กิจกรรมนี้แนะนำให้มาเล่นกันนะครับมาแจกกล่องทองเอ้ยกล่องเพชรนะผม ผมได้กล่องเพชรจากกล่องกิจกรรมนี่แหละครับ ประมาณนั้นฮะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม